You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข
เดี๋ยวพูดกับคุยกับคุณหลิงกันนะครับสวัสดีครับหลิง
สวัสดีค่ะ
ครับโอเคงั้นเอาตัว Gadget ก่อนละกันเชิญเลยครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มของ Gadget ก่อนนะคะ วันนี้เราก็มี preview ในภาพของกลุ่มนะคะ ซึ่งมี 3 ตัวที่เราทำด้วยกันก็คือตัวของ SYNEX COM7 แล้วก็ตัวของ Big Camera นะคะ ก็จะพูดหลักๆเป็นตัวของ SYNEX กับ COM7 Big Camera เนี่ยหลายคนอาจจะพอมองออกแล้วเพราะว่าอยู่ในห้างภาพก็จะคล้ายกับกลุ่มของร้านอาหารที่อยู่ในห้างนะคะ ตัวของกำไรใน quarter 1อาจจะ drop ลง Q on Q นะคะ จากตัวของ second wave แล้วก็เดี๋ยวมา third wave อีกเนี่ย quarter 2 ก็น่าจะ drop ลงต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอพูดถึงในส่วนของ COM7 กับ SYNEX เป็นหลัก
ครับ
ซึ่งภาพที่คุณบอมบอกมาก็คือราคาหุ้นมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาทั้ง 2 ตัวเนี่ยขึ้นมาเกิน 50% นะคะ ในช่วง 3 เดือน โดยเฉพาะตัวของ COM7 เองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาถึงประมาณ 75% ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดในภาพของเรื่องการ preview แต่ละตัวกันก่อน สำหรับทั้ง 2 ตัวเดี๋ยวมาเริ่มที่ SYNEX ก่อนนะคะ ก็ทั้ง 2 ตัวเลยละกันนะคะ พร้อมกันทั้งคู่ก็คือเรามองว่าไตรมาส 1 เนี่ยจะทำ Record High ในแง่ของตัว Core Profit ทั้ง 2 ตัวเลยที่เคยเป็นมานะคะ โดยตัวของ SYNEX เองเนี่ยเราคาดว่าตัวของ Core Profit น่าจะอยู่ที่ 178 ล้านบาทนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 63% year on year แล้วก็ 15% Q on Q นะคะ ส่วนตัวของ COM7 เองเนี่ยเราคาดว่าตัวของ Core Profit น่าจะอยู่ที่ประมาณ 559 ล้านบาทนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 123% year on year แล้วก็ค่อนข้างจะ flat Q on Q เพราะว่า ตัวของไตรมาส 4 เองตัวของ COM7 ก็เรียกว่าถือว่าทำ new high แบบเติบโตขึ้นมาค่อนข้างสูงมากทีเดียว ทั้ง 2 ตัวปัจจัยเดียวกันก็คือเรามองว่ามาจากในตัวของ iPhone 12 เป็นหลัก เนื่องจากว่ามัน delay มาจาก quarter 4 เพราะฉะนั้นจำนวนวันที่ขายมาใน quarter 1เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะกว่า quarter 4 ค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่ามันจะ delay แล้วก็ช่วงการเปิดตัวช่วงแรกเนี่ยยอดขายก็จะโดดเด่นมากกว่านะคะ ก็ ด้วยจำนวนวันที่ขายเยอะเราก็เลยมองว่า quarter 1เนี่ยตัวของงบจะไปได้ต่อนะคะ แล้วก็ ยังโดดเด่นทั้งคู่สำหรับ 2 ตัว ถัดจากนี้นะคะในแง่ของ quarter 2พอมี third wave เนี่ยตัวถ้าจำภาพของตัว COM7 ได้ ในแง่ของ first wave เองเนี่ย ตั้งแต่รอบแรกของการเกิดเนี่ยมันจะโดนผลกระทบก่อน แล้วหลังจากนั้นพอมีการเปิดห้างใหม่ตัวเรียกว่า pent up demand ก็เข้ามาในตัวของ COM7 เรามองภาพของ COM7 คล้ายๆกัน quarter 2เนี้ยอาจจะโดน impact เพราะว่าห้างเราก็จำกัดเวลาการเปิดลดลงนะคะ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการซื้อตัวของ work from home ไปใช้งานเนี่ยเรามองว่ารอบนี้ยังคงได้ผลประโยชน์อยู่ แต่ว่าระดับความได้ผลประโยชน์เนี่ยมันจะลดลงกว่ารอบแรก เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ซื้อกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
อืม นะครับอ่ะแล้ว นี่ผมถามคุณหลิงนิดนึงก่อนคือเท่ากับว่าคุณหลิงมองว่าผลกระทบของเรื่องของ Third Wave ในการปิดห้างเนี่ย COM7 มีค่อนข้างจำกัดนี้ถูกไหมครับ
ค่ะค่อนข้างจำกัดแล้วก็ถ้าดูในแง่ของ SYNEX ด้วยเนี่ยตัวของ SYNEX ถ้าจำภาพของปีที่แล้วได้ SYNEX จะได้ก่อนเพราะว่าพอเปิดห้างปุ๊บ ตัวของร้านอื่นๆที่เป็นร้านคล้ายๆร้านตู้กระจกนะคะก็มี demand เรียกว่าแห่ไปซื้อของ SYNEX เพราะฉะนั้นของ SYNEX เนี่ยจะเข้าเร็วกว่าของ COM7 ของ COM7 ก็เลยไปเห็นใน quarter 3ของปีที่แล้วค่ะ
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงประเด็นเดี๋ยวกลับมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับคุณหลิงแล้วก็ต้องบอกว่าหุ้น2ตัวนี้ส่วนมากมันจะเล่นตามการเปิดตัว นะครับของ Product นะครับซึ่งคุณหลิงมีการทำรูปมาไว้ด้วยนะครับว่า Apple มีการเปิดตัวiPad นะครับกับ MacBook ตัวใหม่นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้จะถามคุณหลิงว่าอันนี้คุณหลิงรู้สึกยังไงกับเรื่องและคาดหวังยังไงกับ Product ใหม่อันนี้ครับ
ค่ะก็ตัว Product ใหม่เราก็ดูในการเปิดตัวของ Product ใหม่จริงๆทุกอีเวนต์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเน้นหนักไปที่อีเวนต์ในช่วงของปลายปีมากกว่าเพราะว่าเป็นตัวของมือถือที่คนส่วนใหญ่ใช้แต่รอบนี้ถือว่า Product ของ Apple ไม่ได้แย่นะคะโดยเฉพาะตัวของ iPad Pro ถ้าไปดูกระแสตอบรับถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่าใช้ชิปตัวใหม่เป็น M1 มันจะทำให้ประสิทธิภาพของตัวของ iPad เนี่ยเรียกว่ามันล้ำขึ้นค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่ารูปลักษณ์มันจะไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะแต่ว่า performance ด้านในเนี่ยมันจะค่อนข้างต่างแล้วก็โดยเฉพาะตัวของ iMac ถ้าดูสีสันนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของทาง Apple ที่ตัว iMac เนี่ยเปลี่ยนรูปลักษณ์ <laughs> โดดเด่นที่มาทีเดียวก็ตามตัว iPad มาที่มือถือมาด้วยนะคะที่มีเริ่มมีการใช้สีสันมากขึ้นแล้วก็รอบนี้
ครับ
iPhone 12 ตัวสีม่วงกระแสตอบรับก็ดูไปฝั่งของผู้หญิงนะคะกระแสตอบรับค่อนข้างเยอะทีเดียว ค่ะ
โอ้แต่ผมเห็นว่าตอนนี้ผมถ้าผมดูไม่ผิดนะตัวท็อปสุดเลยของ MacBook นี่ขึ้นไปเลข 80,000 แล้วนะครับ
ค่ะ
คุณหลิงครับผมถาม ไม่ถามเป็นความรู้ก็คือโอเคแหละผมยอมรับนะครับว่า
ค่ะ
Apple เนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งของการผลิตพวกนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามี bargaining power เยอะนะครับคุณหลิงเริ่มเห็นว่าการปรับตัวขึ้นของราคา product รอบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากเรื่องของต้นทุนชิปที่มันเริ่มแพงขึ้นหรือยังครับหรือว่าอันนี้คิดว่ายังไม่น่ากระทบครับ
ค่ะตัวของต้นทุนชิปที่มันแพงขึ้นเนี่ยถ้าดูตาม Product ในราคาเริ่มแรกของทาง Apple เองด้วยสเปคที่เท่ากันเนี่ยเท่าที่เราเทียบมาเนี่ยราคาไม่ได้โดดขึ้นมาเยอะอย่างตัว iPad Pro เองเนี่ยตัวราคาเริ่มต้นถูกสุดเนี่ยมันเท่ากับตัวของปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวของราคาจะชิปที่มันขาดแคลนเนี่ยไม่ได้สะท้อนในตัวของราคาขายที่มันแพงขึ้น
ครับ
แต่ทีนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือถ้าฝั่งของ
ครับ
supply เนี่ยณปัจจุบันถ้าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยสินค้าค่อนข้างจำกัดมากเท่าที่เราสอบถามทางบริษัทไม่ว่าจะเป็น COM7 หรือ SYNEX เองเนี่ยออเดอร์ที่เขาสั่งไปสมมติสั่งไป100สิ่งที่ได้กลับมาสมมติได้แค่ประมาณไม่ถึง100ได้ต่ำกว่า100นะคะก็คือสินค้ายังได้อยู่บ้างแต่ว่าได้ไม่ได้ตามจำนวนที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเองเนี่ยปัจจุบันจะเห็นว่าสินค้า IT บางประเภทเนี่ยค่อนข้างขาดแคลนแล้วค่ะ
อ่า โอเคนะครับอ่ะแล้วลงมาที่ recommendation เลยครับว่าและถ้านับปัจจุบันตอนนี้ COM7 กับ SYNEX เราแนะนำยังไงให้กับนักลงทุนครับ
ค่ะสำหรับภาพของ COM7 กับ SYNEX นะคะเราเริ่มที่ COM7 กันก่อนคือ COM7 เนี่ยเรามีการอัปเกรดตัวของ Earning ขึ้นด้วยก็จาก quarter 1ที่มันค่อนข้างเติบโตดีต่อเนื่องนะคะเราก็มีการปรับภาพของทั้งปีขึ้นแล้วก็ในปี 2022-2023 ด้วยตัวกำไรเนี่ยปรับประมาณ 8-18% นะคะก็เลยได้ target price ใหม่ที่65 บาทนะคะจากเดิมที่ให้ 53.8 บาทแต่ด้วย upside ของการปรับเพิ่มขึ้นแล้วด้วยราคาตลาดที่มันไปเร็วกว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 73 บาทก็เลยทำให้ไม่มี upside เหลือนะคะก็เลยเรามีการ downgrade ลงมาจากเดิมที่เราให้ outperform ก็ downgrade ลงมาเป็น neutral นะคะก็ ภาพถือว่าตัวของกำไรยังทำได้ดีอยู่แต่เรามองว่าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นค่อนข้างร้อนแรงไปถ้าเทียบในฝั่งของตัว ratio ในแง่ของตัว peer comparison นะคะอยู่ที่ figure 2เนี่ยจะเห็นว่า ตัวของ Apple เองเนี่ย ที่ถือว่าเทรดปัจจุบันเนี่ยยังเทรดแค่ระดับประมาณสัก 29 ถึง 30 เท่านะคะแต่ว่าตัว COM7 เองถ้าเทียบกับกำไรปัจจุบันที่เราทำเนี่ยสำหรับปีนี้PE ก็อยู่ที่ประมาณ 47 เท่าแล้วปีหน้าก็อยู่ที่ 39 เท่าเพราะฉะนั้นเรามองว่าตัวของ COM7 เนี่ยเราก็เลยมองว่าตัวของ recommendation ปรับลงมาเป็น neutral น่าจะเหมาะสมกว่าค่ะ
ครับ
ส่วนตัวของ
อ่ะแล้วสำหรับ
ค่ะตัวของ SYNEX เนี่ยเราก็มีการอัปเกรดตัวของ Earning เช่นเดียวกันแต่ว่าด้วยตัวภาพของ SYNEX เนี่ยเราทำกำไรมาค่อนข้างสูงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะเพราะว่าภาพมันค่อนข้างชัดเจนในแง่ของตัว SYNEX เองเราก็เลยรอบนี้เนี่ยปรับตัวของกำไรไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเดิมเนี่ยเราใช้ตัวของ Target PE ที่ประมาณ 1 SD นะคะรอบนี้เราก็ปรับขึ้นไปเท่ากับตัวของ COM7 เลยอยู่ที่บวก 2 SD แต่ band ของตัวทาง SYNEX เองเนี่ย band มันจะค่อนข้างต่ำกว่านะคะก็ขึ้นมาเป็น 2 SD Target Price ก็ได้อยู่ที่30 บาทนะคะปรับขึ้นจากเดิมที่เราให้ 23 บาทสำหรับ SYNEX เราก็เลยยังคง outperform สำหรับในกลุ่มของ Gadget แล้วก็ยังคงชอบ SYNEX ต่อเนื่องถ้าเกิดใครชอบในกลุ่มนี้ก็มี COM7 อยู่แนะนำให้ switch มาตัวของ SYNEX ได้ค่ะ
นะครับชัดเจนมากนะครับ ซึ่งวันนี้เราแนะนำให้ดูตัว Trading by ตัว SYNEX ด้วยนะครับสำหรับจริงๆก็บอกว่าเราไม่ได้ไม่ชอบ COM7 นะ แต่เพียงแค่ดูจากเมื่อกี้ที่ผมเปิดกราฟไปตัว valuation PE band เนี่ยมันดึง SYNEX ไปแบบห่างกันไปจนแบบเยอะมากจนเกินไป จริงๆ คือมันคล้ายๆกับ KTC กับ EON นั่นแหละ ที่เราให้ switch จาก KTC มาซื้อ EON นะครับ อันนี้ก็ภาพคล้ายๆกันนะครับว่า switch ออกจาก COM7 มาตัว SYNEX นะครับโอเค นี่ก็คือเป็นภาพรวมสำหรับกลุ่ม Gadget นะครับ